ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของผม Auto Smartphone วันนี้เราจะมาพูดถึงสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Sony ที่หลายคนรอคอยกับ Sony Xperia 1 V ห้าG รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่มาพร้อมความโดดเด่นทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและประสิทธิภาพที่บอกเลยว่าใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ Sony หรือคนที่ชื่นชอบสมาร์ทโฟนสายพรีเมียม จะต้องตกหลุมรักเครื่องนี้ตั้งแต่แรกเห็น เริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอก Sony Xperia หนึ่ง V ห้าG ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ด้วยสัดส่วนหน้าจอแบบ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า Cinema Wide ที่ Sony ใช้มาโดยตลอดทำให้การดูหนังเล่นวิดีโอ หรือแม้กระทั่งการเล่นเกมนั้นได้อรรถรสที่สมจริงยิ่งขึ้น หน้าจอขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว โอ แอล อี ดี สี่ เค HDR รองรับ Refresh Rate สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ แถมยังมาพร้อมเทคโนโลยี Bravia เอ็กซ์ อาร์ จากทีวีของ Sony เองทำให้ภาพที่ได้มีสีสันสดใสคมชัดและสมจริงราวกับนั่งดูในโรงภาพยนตร์ ในเรื่องกล้องถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของ Xperia หนึ่ง V ห้าG เพราะ Sony ใส่เลนส์คุณภาพสูงมาถึง สาม ตัวได้แก่เลนส์หลัก ห้าสิบ เอ็ม พี ขนาดเซ็นเซอร์ใหญ่ที่ถ่ายกลางคืนได้อย่างคมชัด เลนส์ Ultra Wide สี่สิบแปด เอ็ม พี และเลนส์ Telephoto หกสิบสี่ เอ็ม พี ที่รองรับการซูมแบบ Optical ได้ถึง สิบ เท่า และดิจิตอลซูมสูงสุด หนึ่งร้อย เท่าอีกทั้งยังมาพร้อมเทคโนโลยี Eye เอ เอฟ แบบเดียวกับกล้อง Sony Alpha ทำให้การถ่ายภาพบุคคลหรือสัตว์เลี้ยงนั้นคมชัดทุกการเคลื่อนไหว ไม่หลุดโฟกัสง่ายๆ ด้านวิดีโอ Sony ก็ไม่ทำให้ผิดหวังรองรับการถ่ายวิดีโอระดับ แปด เค พร้อมระบบกันสั่น โอ ไอ เอส บวก อี ไอ เอส ที่ทำให้ภาพเคลื่อนไหวดู smooth เหมือนใช้กล้องมืออาชีพ ใครที่ชอบทำคอนเทนต์ YouTube หรือถ่ายวิดีโอจริงจังบอกเลยว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์อย่างมาก ในแง่ของประสิทธิภาพ Xperia หนึ่ง V ห้าG ใช้ชิป Snapdragon แปด Gen สี่ รุ่นใหม่ล่าสุดทำงานคู่กับ แรม สิบหก กิกะไบต์ และความจุเริ่มต้น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ไปจนถึง หนึ่ง เทราไบต์ รองรับการ์ด microSD เพิ่มได้อีกซึ่งถือว่าหายากในสมาร์ทโฟนยุคนี้ แถมยังมีระบบระบายความร้อน Vapor Chamber รุ่นใหม่ทำให้เล่นเกมกราฟิกหนักๆ อย่าง Genshin Impact หรือ Call of Duty Mobile ได้แบบไม่กระตุกและไม่ร้อนจนเกินไป เรื่องแบตเตอรี่ก็ไม่น้อยหน้ามาพร้อมความจุ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับชาร์จไว หกสิบห้า ดับเบิลยู และชาร์จไร้สาย สามสิบ ดับเบิลยู รวมถึงฟีเจอร์ Reverse Charging ที่สามารถใช้ชาร์จอุปกรณ์อื่นได้ นอกจากนี้ยังมีโหมด Battery Care ที่ช่วยยืดอายุการใช้งานของแบตทำให้ไม่เสื่อมเร็วแม้จะใช้งานยาวนานหลายปี ในส่วนของระบบเสียงต้องบอกเลยว่านี่คือจุดที่ Sony ยังคงครองความเป็นหนึ่ง Xperia หนึ่ง V ห้าG มาพร้อมลำโพงสเตอริโอคู่คุณภาพสูง รองรับ Dolby Atmos และ Hi-Res Audio รวมถึงยังมีช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร ที่แฟนๆ หลายคนชื่นชอบใครที่รักการฟังเพลงคุณภาพสูงหรือเป็นสายดูหนัง จะต้องประทับใจอย่างแน่นอน สำหรับการเชื่อมต่อ Xperia หนึ่ง วี ไอ รองรับ ห้าจี ทั้งแบบ เอส เอ และ เอ็น เอส เอ รวมถึง Wi-Fi เจ็ด ที่เร็วแรงรองรับ Bluetooth ห้าจุดสี่ และยังคงมีฟีเจอร์กันน้ำกันฝุ่นมาตรฐาน ไอ พี หกแปด ที่ถือเป็นจุดแข็งของ Sony มาโดยตลอด โดยรวมแล้ว Sony Xperia หนึ่ง V ห้าG คือสมาร์ทโฟนที่รวมเอาความพรีเมียม ทั้งงานออกแบบหน้าจอระดับโรงภาพยนตร์กล้องที่ถ่ายได้อย่างมืออาชีพประสิทธิภาพการทำงานที่เร็วแรง และฟีเจอร์ด้านเสียงที่หาตัวจับยาก เหมาะกับทั้งคนที่เป็นสายบันเทิง สายเกมเมอร์หรือสายคอนเทนต์ครีเอเตอร์อย่างแท้จริง ถ้าพูดถึงราคาคาดการณ์แล้ว Xperia หนึ่ง วี ห้า จี จะเปิดตัวในช่วง สี่หมื่น ถึง สี่หมื่นห้าพัน บาท ซึ่งแม้อาจจะดูสูงแต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่โซนี่ใส่มาให้ บอกเลยว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์สำหรับคนที่อยากได้สมาร์ทโฟนที่ครบจบในเครื่องเดียว